สวัสดีครับเต้นวิถีอีสานครับผม ครับพี่น้องครับผมครับสำหรับคลิปนี้พี่น้องครับผมครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้าน หัวหนองครับผมครับ เมื่อนี้พาพี่น้องมาเอาปลาพี่น้องครับผมครับ ปลาใหญ่ครับผมพี่น้อง อันนี้กำลังจะเอาขึ้นจาก ท่าน้ำครับพี่น้องครับผม นำทีมโดย คุณพ่อนายพี่น้องครับ เอาไงมืออาชีพหาปลาพี่น้องครับผม ขอบคุณครับพี่น้องครับอยู่ทางนั้นพี่น้องครับ โก้ยโก้ยมาแล้วพี่น้องวันนี้ โอ้ยนี่ครับผมครับพูดนะพูดนะ ออกมาแล้วพี่น้องครับปลาวันนี้โอ้โห <laughs> ออกมาแล้วนะครับผม เอา เดี๋ยวเบิ้งน้ำกันพี่น้องครับไปจมปลาขึ้นมาพี่น้องครับนี่ เป็นปลายังครับเนี่ย
ไปก่อนไปก่อน
ปลา <laughs> ปลากระโห้ยักษ์นี่พี่น้อง
ช่วงนึง ได้หาหกตัวหมดเลย
โอ้
ช่วงนู้นน่ะ
พี่น้องว้าว ติดตัวโอ้เดี๋ยว ชมชมค่อยๆครับค่อยๆค่อยๆค่อยๆ เอาอุ้ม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 โชว์นะครับผมอุ้มโชว์นะอุ้มโชว์นะ ติดตัว โอ้พี่น้องครับพุ่นนะ
อยากได้น้อยได้น้อยเดี๋ยวเอาก่อนเนาะ
สุดยอดครับสุดยอดครับ นี่ครับผมอันนี้ประมาณจักโลครับเนี่ยขึ้นมาตั้งแต่อุ้มอยู่นี่ ประมาณจักโล
ห่วย ไม่นานก็คือเต้น
อันนี้ปลากระโห้ด้วยนี่
แม่นวะ
เมียนครับ
โอ้โหโหสบายโหเนาะ
โห่โห่โห่ครับผม โอ้ยพี่น้องครับเอาขึ้นไปเถอะครับพี่น้องเนี่ยพี่น้องครับผมครับบัดนี้กำลังจะเอาขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับเนาะ ครับแล้วก็ทำการ คั่วเกล็ดออกพี่น้องครับผมครับทำการคั่วพี่น้องครับผม สำหรับปลาพวกนี้นี่ก็คือเป็นปลารู้สึกว่าน่าจะเป็นปลากระโห้นะครับเนาะ แล้วก็ส่วนมากที่มันตายนี่ก็คือเกิดจากการที่คนมาซิดเบ็ดมันว่าครับนาย
ครับ
มาซิดเบ็ดแล้วก็
มันถึงเบ็ดเขามันหลุด
มันหลุดแต่ว่าก็ตายคือเก่า
มันแห้ง มันลอยไปตาย
ครับครับ ปลาตัวนี้คือประมาณจากโลครับนาย
10
10 โลขึ้น
โลขึ้น
พี่น้อง
ปลาตัวนี้
เบิ่งตะเกียบพี่น้องครับ เกียดไม่ได้เกียดที่ใหญ่ครับผม
เกิดไงบ่
ว่าไงว่าลาบปากก็ว่าได้ พี่น้องครับผมครับ
กัดเส้นมาม่าไม่ได้ลาบ
ครับผมครับพี่น้องครับวันนี้หมานหมานครับผมพี่น้องครับลาบปากลาบปากครับผม
ลาบปาก
ครับ
ทำแม่แล้วก็ขั้นมือไหม ไม่ได้ปาก
ว่าไงได้กินหลายมื้อแน่นอนพี่น้องครับผมสำหรับปลาตัวนี้พี่น้องครับ10 กว่าโลพี่น้อง
ถูกต้อง
เอามาครับพี่น้องผู้ใดอยากได้ปลาไปหนึ่งปลายางมาพี่น้องครับผมหนึ่งกระแซบปิ้งกระแซบพี่น้องครับปลาพวกนี้
หมดเท่านั้นเลย
เนื้อลายนะครับเนาะ
เนี่ยอะไร
เฮ้ยเอาพี่น้องครับผมวันนี้เดี๋ยวทำการขูดเกล็ดออกดีๆก่อนพี่น้องครับ เดี๋ยวมาคั่วพี่น้องครับผมมาเบิ่งพี่น้องครับว่าเนื้อมันจะเป็นเนื้อแบบใดเนาะคือกับเนื้องัวเนื้อควายบ่พี่น้อง
เนี่ยแดงไปเลยแล้ว
เข้ามักแล้ว
สุดยอดมากครับผม
เพราะเขา
ครับ
ตากแน่แล้วก็ทอดกิน
โอ้มักละตากเนาะพองเนาะ
จ้ะ
มักตากก็ทอดกินพี่น้องครับพี่น้องโอ้ยครับครับ
หมดขนาดเลย
มันน้อยๆพี่น้องครับปลาตัวนี้เอ้า
เนี่ยพองเห็น
นี่ครับครับผมเมื่อกี้นี่เบิดไปฟังหนึ่งครับโอ้ยเบิ่งเกล็ดพี่น้องครับ นะเกล็ดไหม ปวดพี่น้อง
เจ็บบ่
ครับผมลาปากเลยมื่อนี้พี่น้องครับผมถือว่าโชคดีพี่น้องครับผม
ลาปาก
อ่ะตัง
ครับผมครับตังมานั่งซะก่อนพี่น้องครับผมว่าไงไปยังโยงสั่นปวดขาตายพี่น้องครับเพื่อจะแล้ว
ตัวใหญ่
ครับผมตัวใหญ่พี่น้องครับผมมื่อนี้พี่น้อง
ลาปากว่าแต่กันบ่มาตายลงตายก็สิมีแต่สิบ่ไปไหน
ครับ ครับ <laughs>
ลงหมอง
มาเลยเห็นพอดีพี่น้องครับผมครับ ตาตายครับผม
แต่ว่าสิได้อยู่สิได้พูดละ
ครับ
คนท่วงก็สิ
สุดยอดพี่น้องเอ้า
เน่า
พี่น้องครับผมโอ้ยวันนี้พี่น้องครับผม หลังจากคั่วเกล็ดคั่วอย่างออกพี่น้องครับวันนี้ทำการปาดพี่น้องครับผมนะ พี่น้องครับโอ้มันใหญ่กระดอกกระเดียพี่น้อง ว่ามันเด็กหน่อยคนหนึ่งคนละครับพี่น้องครับเนี่ย
ถึงแหบ่อยู่เลยเสียจัง
ทำตึกแห่ในมือยูนมาครับเนี่ย
บ่อยู่ห้อง ถึงทางก็บ่อยู่ห้องตาไปเลย
แต่ทิศเวทยังดูดเลย
ขาดเลยนะครับเนาะ
อยู่เลย
แห้งขึ้นอย่างนี้เสียจัง
มันตัวใหญ่มันแห้งมัน
แห้ง
ตาเราคุ้มแล้ว
มุด
อยู่ในน้ำนี่แห้งๆนะครับเนาะ
แนะนำบ่ต้องพูดมาก
มาแล้ว
นี่ครับพี่น้องครับผมครับเมื่อกี้นี่กำลังคั่วปลาอยู่ดีๆพี่น้องครับผมครับวันนี้น้องเท่นะครับผมครับราชาชูรสครับผมครับเมื่อนี้ก็ได้มาเยี่ยมมาเยี่ยมกันนะครับเนาะ
ครับสวัสดีครับผม ครับผมครับ
ครับผมครับว่าได้มาเยี่ยมไปซื้อได้คุณพ่อเมื่อเนี่ย ผมชูรสอีก2ลัง
แม่นครับนี่ครับผม
โอ้ ยสุดยอดครับครับก็ต้องขอบคุณทางราชาชูรสมากๆครับผมครับที่ให้การสนับสนุนที่งานวิถีอีสานเฮานี่ครับผมครับพี่น้องครับผมเบิ้งพี่น้องครับนี่พี่น้องเอามาโชว์เบิ้งกันนะพ่อ <laughs> ถุงนี่ถุงละ5 กิโล
ครับผม
ลังหนึ่งมีจากถุงครับน้องที่
ร่างหนึ่งมีสี่ครับ
4 ถุง
สี่แพ็คใหญ่
4แพ็คใหญ่แพ็คละ5 กิโลพี่น้องครับผมผู้อยากได้ผงผู้ใดอยากได้ผงชูรสพี่น้องครับแวะเวียนมาหาวิถีอีสานมาเอาได้นะพ่อเนาะ
ครับผม
โพดแล้วผงชูรสพี่น้องครับก็ต้องขอบคุณทางราชาชูรส
ครับผม
ที่ให้การสนับสนุนพี่น้องครับช่วยดูแลวิถีอีสานมาพี่น้องครับผมว่าไงว่าเอ็ดอาหารเนี่ยบ่ต้องห่วงเลย
ครับผม
สุดยอดพี่น้องครับผมผู้ใดยังไม่เคยลองเบิ่งพี่น้องครับสำหรับราชาชูรสพี่น้องครับผมพอดีละเมื่อนี้จะได้คั่วปลาแล้วก็จะไปเอือบ ใส่ราชาชูรสหลายๆนะพ่อเนาะ
ครับผม ของแซ่บของนัว
<laughs> บ่แซ่บมันรูปไป
ครับผม
ครับผมครับก็ต้องขอบคุณทางราชาชูรสที่ให้ถ้อยทำนุนธรรมะตลอดพี่น้องครับผมกะ
ครับผม
ทำนุนกันไปตลอดพี่น้องครับกะให้มาเดือนละลังสองลังกินบ่เบิดพี่น้องครับต้องได้แจกพี่แจกน้องไปกินน้ำแต่ว่าถ้าผู้ใดบ่ได้มาเอาน้ำเฮาก็สามารถซื้อหาได้ตามร้านค้าเฮา
ครับผม แม่นครับผม
มีตลอดบ่ครับน้องเท่
สารคามมีตามร้านค้าทั่วไปครับหรือว่าจะเป็นตัวแทนฟาร์มมาร์ทครับ
ครับผมครับ โอ้โห
ฟาร์ม
สุดยอดสุดยอดผู้ใดยังไม่เคยลองเบิ่งครับลองเปิดใจลองเบิ่งสำหรับราชาชูรส
ครับผม
สุดยอดอีหลีพี่น้องครับผมฟังแต่ว่าราชาชูรสเลยพี่น้องครับผมกะเมื่อนี้กะต้องขอบคุณน้องเท่และกะทางบริษัทราชาชูรสมากๆนะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมครับกะจังฝากติดตามพร้อมสำหรับคลิปของวิถีอีสานนะครับพี่น้องครับผมว่าจะมีอย่างให้พี่น้องได้เบิ่งได้ติดตามนะพ่อเนาะ
ครับผม
เอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้วิถีอีสานไว้สำนี้ก่อนครับผมครับ
ครับ